ยินแซนพูดท้าทายผมใน TikTok ว่า คุณกำลังเล่นกับใคร ผมอยากจะบอกแซน นะกับพวกด้วยว่า เดี๋ยวมึงจะรู้เลยว่ามึงกำลังเล่นกับใครพวกมึงเนี่ยถือว่ามีเงินถือว่า มีพ่อแม่ดี รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ ในปอเนี่ยพ่อตาเนี่ยเป็นอดีตนะครับอยู่ภาคแปดนะรู้จักอดีตผบตรรู้จักกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะเอาง่ายๆพ่อตาในปอนะในปอเนี่ย รู้จักกับสุวัสดิ์ลิปตพัลลภรู้จักกับพีรพันธ์สาลีริภาค รู้จักกับไผ่ลิกรู้จักชนสวัสดิ์อัศวเหมรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนมาก นายโรเบิร์ตเนี่ยรู้จักกับพวกลุงนะ นายแซนเนี่ยรู้จักกับผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถึงเวลาโดนอ่ะกูเชื่อว่าผู้ใหญ่ไม่กล้าช่วยมึงหรอกไอ้ที่มึงเอ่ยชื่อมาทุกคนน่ะกูรู้จักหมดแหละเหมือนกันนะคนอย่างผมไม่เคยกลัวใครในแผ่นดินถ้าทำผิดกฎหมาย ผมจะเกรงใจคือคนดี นะครับผมจะเกรงใจคือคนดี ตำรวจดี ผมชื่นชมตำรวจไม่ดีต่อให้พ่อเป็นนายพลก็ลองดูสักตั้งใหญ่แค่ไหนก็ล้มดัง นะครับใหญ่แค่ไหนก็ล้มดังแต่ใหญ่ๆอ่ะผมชอบชนนะอย่างเนี้ยอ้างผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยอ้างธรรมนัสพรหมเผ่าอ้างชาดาไทยเศรษฐ์อ้างไผ่ลิกสารพัดอ้างนางรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ เดี๋ยวเวลากูฉีกหน้ากากมึง เดี๋ยวมึงจะได้อายนะมึงจะได้รู้ว่าของจริงคือใครถ้าถามว่าเส้นสายผมมีไหม ผมมีมากพอ ผมมีบารมีพอ ผมถือว่า ผมไม่จำเป็นต้องกลัวใคร นะ ผมไม่ใช่มาเฟียแต่ผม